ชมนางแว่นแก้ว ถึงบ้านแล้วแล้วก็ยิ้มพลาง พ่อเจ้าขา
ทำไมเลยลูกกลับแล้วหรือนั่น
จะกลับแล้วค่ะ
ผิวพรรณดำไม่ได้เองได้นะมาฝากบิดามา
โอ้ยไปเล่นแล้วเพลินกันเพลินแล้วค่ะ
สนุกสนานที่นะเอาอะไรมาฝากบิดามาไหมล่ะดอกไม้อะไรเนี่ยดอกไหม
ค่ะ ฝักบัวกระจับค่ะ
เอามาให้พ่อที่ลูกเอ้ย
แหมไม่เป็นไรนะเขาเอาดอกบัวมาให้คุณพ่อว่าจะฟังเทศน์ไงนะเจ้าค่ะ
อย่างนั้นดีแล้วพ่อชอบที่นะ
ฉันเอาดอกสัตมงกฎมา
อ๋อเอามาด้วยนะเอามาส่งให้พ่อมาลูกมา
ค่ะ เอาส่งไปให้แล้วเจ้าค่ะ
ดีนะแม่คุณ แม่คุณของข้านี่ฮะ
ชมนางแว่นแก้วถึงบ้านแล้วนะก็ยิ้มพลางนางขึ้นยังหอกลางตั้งโนอันต่างสำราญใจ เนนบัวเอ้ยรู้แจ้งด้วยทางแห่งที่ทันไลเห็นสมหวังได้ดังใจรีบลาใครมาวัดวา พระสุริยาสายันเอ้ย ให้ตายโหงไปจะคิดถึงแต่แค่ตัวเห็นหน้าก็ครูเดียวเท่านั้นละแผลแต่โตทำยังไงได้มาป่าจะไปต้องเรียกไอ้แจ๋วทำไมไอ้แจ๋ว
ครับ
เพื่อนไหนถ้าเห็นผู้หญิงอยู่คนหน้าหลัง
เห็นที่ไหนครับ
ให้ตกนรกดินเป็นลูกหรือหลานหลวงตั้งใจก็ไม่รู้ได้ละ
ไม่รู้จักครับทำยังไงดีล่ะ
ถ้าจะหนีหลวงพี่ไปเองจะบอกได้ไม่ได้นะ
ได้ผมจะโกหกให้
บอกว่ายังไงนะ
โกหกว่าไม่รู้ไปไหน
เขายืมผ้าพื้นหนุ่งทีแต่ว่า
ไม่มีแล้วครับมาเพื่อนนะ
ปัดโถมีตังตะบงเหรอเพื่อนไหน
มีขาดทะลุไปเลยเอาไหม
ไอ้ตายโหแต่ว่าถ้ากูเก็บมรดกบิดามารดามาของนางนี่ได้หลวงตั้งใจแล้วแบ่งคนละครึ่งใช่ไหม
อย่างนั้นคือก็ดีแล้วพี่ตอนนี้
อย่างนั้นเลย
ขาพี่
เล่นบัวรู้แจ้งด้วยทางแห่งที่คันไหลเห็นสมหวังได้ตั้งใจรีบลาไกลมาวัดวา ไอ้สุริยาเย็นยำลงพบคำพระเวลาเอ้ย เจ้าเดินน้ำกายและไม่ได้พารีบลงมาอย่างกุฏิ
ไหนล่ะพ่อเพื่อน อ้าวนี่ไงเรา ผ้ากำลังตามถึงยาวเนาะ กำลังตามสิ หมวกกันจะมามีไหมหมวกกันจะมา มันจะมามันบวกยังไงล่ะพ่อเพื่อน หมวกสามสิไปไอ้ไปซื้อมา60กระป๋องรถจะซื้อ อ๋อที่ห้างนะสิผมไปในห้างเขาให้เหรอ
เวลากลางคืนไล่ลมมาเรือนละพนางลีล้วนแต่ผมละพึงสาสีไอ้มากมีที่ในดง น้ำข้างพรมมาร่มไม้เอ่ย ที่ในป่าหิมมาวันเห็นกล้วยตานีพายพันเจ้าเนนั้นก็ยินดี พอรวบรัดตัดเนื้อความกลัวจะลวนลามไม่เข้าที่ขอรวบพอรัดตัดเนื้อความจะลวนลามไม่เข้าที่ไฟเน้นพลายตัวดีพาผีตานีรีไป ไอ้พลายบัวตัวกล้ามาถึงเคหาหลวงตั้งใจเที่ยวหาห้องนางสามไว้ประตูข้างในใส่ลิ้นกลอน จึงผ่านพระเวทวิเศษตดไอ้ลิมก็หลุดแล้วก็ดอนทอนเห็นผมฉลาวเจ้ายังนอนบนอาจอ่อนแท่นนิทรา ไอ้ขึ้นบนเตียงเคียงประคองเอ้ยอุแม่คุณของพี่เนี่ยนะให้ตายโหงแต่พี่คิดถึงใจแต่ขาดเจ้าโต สู่ลาหลวงพี่มาสู่หนีมาในตายโหงจะสุขก็ยิ้มผ่าพนุ่งแล้วนี่แม่แก้วตาพี่เอ้ย ขึ้นบนเตียงเคียงประคองรับขวัญน้องสามเอฮะเขาต้องเป่านะประทุมมาเอ้ยในอุรายยวนยี คิดจะใครอุ้มนางไอ้ไปกลางผ่านอาเลีย ไพบัวไพบัวเตียวสิ่งทางอินทรีย์เพราะด้วยมีความอาลัย พอคิดมาแล้วพลายบัวประคองตัวทันใดเขาอุ้มเอานางสามไว้พาลงบันไดด้วยทันที ไอ้ที่จะมีตามหลังมาในแถวทางวิถีรีบดับลงภาวะเพิงที่กระตุนเตสว่างวัน ได้ชมนางเอ้ยแว่นแก้ว งามของแก้วเถิดฉันลืมตาไม่ค่าเร็วพลันให้ว่าอาจวันเลยในวิญญาณ ไอ้นางกระหนกหน้าตกจิตเห็นชายชิดสาเนหา อุ้ยตายจริงนี่พี่ลึกจริงๆแล้วค่ะ
ทำไมนะจ๊ะ ไม่รู้จักที่เราเลย
อุ้ยจะไม่รู้จักค่ะ
โอ้โธใจคอกันเลยหล่อนแล้วก็มาพาดิ
อุ้ยใครนะคะนี่ดูที่ฉันนอนอยู่ที่บ้านดีๆนี่มาเห็นเขาเห็นป่าเห็นดงกันนี่คะ
โอ้โธพี่ตัวเอาชีวิตไปแลกเขาจะได้ไงอุ้มจะมานี่นะ
ตายจริงนี่พาฉันมานะจ๊ะ
จ้าพามาเลยสิ
พาฉันไปส่งฉันนะ
ไม่ส่งทำไมก็ไม่ส่ง
น่าจะคิดถึงพ่อถึงแม่ฉัน
พ่อจะมาทำใครได้นะ
ตายจริงนี่พี่นี่เป็นอะไรนะครับปล่อยฉันนะ
โอ้โธเขาไม่ปล่อยเลยนะเพราะฉันรักนะสิโอ้โธ
อุ้ยฉันตั้งแต่เกิดมาผู้ชายยังไม่ มาถูกตัวฉันเลย
แม่คนเขาด้วยนี่นะ
ไม่แม่ไม่เจ้านะคะพาฉันไม่ส่งนะคะ
วันนี้ได้ถูกเจ้าแล้วไงล่ะ
ไอ้นากระหนกหน้าตกจิตเห็นชายชิดตาเนหานั่งร้องกรีดวีทวายในโอราไม่สบาย ฝ่ายพลายบัวตัวยงละบีอาจองเอ้ยหางกายจึงปลอบประโลมไม่ชมทายว่าน้องอย่านายรักพี่ยา ที่รักแน่น้องสุดจริตตัวน้องอย่าคิดมากังขา
โอ้หมายจะฝากชีวิตด้วยใช่ไหมหล่อนนะ
ไม่ตายจริงมารักอะไรฉันอย่างนี้มันก็พ่อแม่มีประเพณียังไงมีก็ไปขอสิคะ
โอ้ ก็ไปขอไม่ทันนะทีนะ
ไม่ขอไม่ทันเดี๋ยวขโมยมานะคะ
ที่จะอุ้มมันมาอย่างนั้นนะ โทษไปโง่
ปล่อยฉันไปนะเกิดความใหญ่ไม่ให้ตายพี่เจ้า
ไม่ปล่อยทำไมไม่ปล่อย
โอ้ยพี่ลึกนะคะปล่อยนะคะ
ลูกไก่อยู่ในมือพระเจ้ามันจะปล่อยยังไง
ตัวจะไม่เคยป่าเคยดงไม่มาปล่อยฉันนะ
อย่าร้องไห้จะเช็ดน้ำตาให้
ที่รัก
ไม่เป็นไรหรอก
น้องตูจาเด็ดตัวน้องอย่าคิดมากลางขาที่ถูกตาเอ้ยอุ้มมาเอาน้องมาผ่ากลางไพร น้องแค้นขัดในประบาทพักนี่ใครเขารักแกเมื่อไหร่ นี่ใครเขารักกันนะคะ
ก็ไปรักกับฉันรักสินะ
ไม่นับเป็นหน้าว่าตะทางอะไรมาที่ลึกจริงๆล่ะ
ไม่รักกับฉันอุ้มมาแหละ
ป่านี่นะพี่ไส้
ทำไมล่ะน้องชาย
ป่าเราเนี่ยสองคนก็ซื้อคล้องกันไหวบักปังบักเป๋อ
ถูกแล้ว
ถึงเวลาเราไปเที่ยวป่าเถอะนะ
ไปที่
ป่าเอาปืนไปคนละกระบอก
ป่าเอาหน้าไม้ไปด้วย
ป่านกยิงนกป่าเสือยิงเสือป่าควายยิงควายมัน
เฮ้ยป่าอะไรยิ่งมันเท่านั้นแล้ว
ป่าแรกยิงแรก
เราจะได้กินกัน
อย่างนั้นสินะ
ถูกแล้ว
ไปบักปังกับบักเปิดเปิดจากเคหาประตูที่ใช้ได้เวลานี้เข้าหาป่าปุงอาพี ข้างไอ้ป่า เดินมาแบบปืนยาด้วยทันทีไอ้ปองก็ยังจอลาลีตามหลังพี่ชายมา เดินลัดลาตัดตรงเข้าในตรงไหนทิมมาว่าก็ชมนกไม้ในผานาทางสองราตำด้านใจ ไอ้นนคัดเข้าวังเสาจุดทางตาผุดน่ะแลพงอามาโลอาลีจำปีจำปากาดังอางาเลยโยมตรง เฮียนกเขาก็เข้ากูนี่บักที่
ทำไม
ป่านกเขาป่านี่ดีนักมา
ว่ามันยังติดคู่กันนี่เรา
อย่างนั้นเลย นกเขาว่าเข้ากัวบางคันกูอยู่มากมายเสียงระดมระดมชายเอ้ยจับชายปนาลี เอ้ยเพื่อช้างและกวางไปออกวิ่งไปเชิงที่ดีทั้งลิงทางปังช้างอยู่ในที่เถินอรัน เห็นใจบัวตัวปลาเอ๊ะนี่ใครว่าในนั่นเฮ้ยผู้ชายใครนะวะ
ฮะ
ผู้ชายใครมานั่งอยู่กับผู้หญิงสองคนนะวะ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลย
เรามาเที่ยวทุกวันทุกวันบอกเห็นอย่างนี้เลยนะวะ
ไม่มีใครอาจอย่างนี้เลยเนี่ย
เอ้ยลิงมันก็ไปสิวะ
จะไปกลัวมันทำไมเรา
เห็นใจบัวตัวปลาเอ๊ะใช่หน้านี่ตันดูรูปร่างก็คมสันทั้งที่พันดูแถบจน